ฮะโอเคสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ อ่าติดอีกแล้วเสียเกม โอ้ติดครั้งที่สองแล้วเด้อเนี่ย เออ เมื่อกี้ผมก็ขึ้นตรงนี้แหละผมมาได้ <laughs> เฮ้ย ให้โอกาสอีกรอบหนึ่งมาเลย <laughs> เอามาลุ้นกัน เออเออเอา โอ้ ตายแล้ว คันบนผมขึ้นมาได้นะ เอา <laughs> ยอมแพ้ไหม ใส่ยอมแพ้ไหม เออเอา เออเอาเอา เออเอ้ยเอ้ย เออ มาได้เว้ย โอ้ฝุ่นเยอะมาก อยากได้ตู้เอแล้ว เดี๋ยวสต็อปก่อนแป๊บหนึ่ง ดูครับ สี่เจ็ดกับห้าศูนย์ เสเกมนี้ ติดสองครั้งแล้วนะ ครั้งที่สามเมื่อกี้ก็เออ ให้โอกาสขึ้นอีกรอบ <laughs> ขึ้นไม่ได้ แต่ครั้งที่สามเมมาได้ครับเขาดันดิน ก่อนจะขึ้นเขาดันดินนะ ก็เลยขึ้นได้ แปลงนี้ก็เสร็จแล้ว แปลงนี้เลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะครับพอดีช่วง ฉะนั้นรถเสียเกมพังนะก็เลย เลื่อนหลายรอบหน่อย สองร้อยครับพร้อมคราดนะ ก็น้ำมัน ก็ไม่แพงครับก็นี่นาก็วิ่งประมาณนี้แหละ ก็ถือว่าไม่เล็กครับสองร้อยก็อยู่ได้อยู่ ช่วงนี้ก็รถเยอะครับเอาใจลูกค้าหน่อย เออห้าสี่เจ็ด เดี๋ยวปีหน้าได้เปลี่ยนยางแล้วมั้งนี่สี่เจ็ดนี่ ยางหลัง เปลี่ยนยางด้วยเกาะโบด้วยเออ นะ ห้าศูนย์เร่งเถอะ เออ ใส่ท่อมาใหม่ครับ คลิปที่แล้วก็คลิปก่อนก็ ท่อมันมีไส้ในเนี่ยตอนนี้เอาไส้ในออกแล้ว เสียงท่อก็จะประมาณนี้แหละ นี่ มาแล้วยังอยากถอยหลังกลับไปคืนอีก เออเอาดูเขาขึ้น เออเหมือนกันเลย <laughs> ขึ้นไม่ได้เว้ย เออ เออ แรงแรงแรง อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับนะเบิ้ลแต่ง อ่าโอเคใช้ได้แล้วอ่ะบ๊ายบายครับจุงกะ